เจ้าของร้านเดินหนี ร้าน ยายจ็อด นี่ อันนี้คือข้าวเหนียวแดงนี่ยายจ็อดทำเองอันนี้เขารับมาอันนี้เขาไปทำของเขาเองนะนี่
ไหนคะ
นี่ อันนี้คือน้ำ มะนาวโหแกไปเก็บอะไรแกมาต้มเองนี่ คือให้ลองแล้วโอเคใช้ได้เลยเขาไม่ทำแบบหวานมากก็คือเอาไปใส่น้ำแข็งแล้วก็ กินได้สบายสบายอันนี้ก็คือข้าวเหนียวแดงแต่ไม่มีข้าวหลามนะวันนี้แกไม่ได้ทำแกไม่ได้ทำ นี่ก็คือเจ้าของไปตะเวน อยู่นะ <laughs> แต่เราก็มาซุ่มดูของแกก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่อันนี้ข้าวเหนียวแดงนะไอชิ้นละ10 บาทนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ
จอดเลยจอด จะขายไหมของ
นี่
อยากขายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เดินหาผู้ชาย
ยังนาไม่แกบานเดิน
ว่าไง จ๊ะ
ตอนนอยังนาจ้ะ
จ๋า โมนี่บานเจนี่บานนามะนาวโฮ
น้ำมะนาวโห
นี่
น้ำมะนาว
ทำเองนะ
ทำเอง
จ้ะ
ทำยังไง
นะ
ทำยังไง
โอ้ยเลี้ยงเมลก็ดะ นี่ก็ตรองตีรองก็เอามาต้ม
มันไม่ฝาดอ่ะ
นะ
วิธีการทำยังไงไม่ให้มันฝาด
มาเอ้ยฟาด เลี้ยงเมลหลันปีราบนี่ยายทำมันยั่วหนูยายนี่
อ๋อ
เอาแต่อันสุกนะของยายก็มีที่บ้านเยอะแยะ นี่นะ
เอามาแล้วทำยังไงก่อนนะ
ใส่เกลือล้างแล้วก็ใส่เกลือล้างสวยมาก
ใส่เกลือล้าง
ของยายนี่
แล้วทำยังไงต่อทำไงไม่ให้มันฝาดอ่ะ
ละอองนี่ ทำให้ฝาด เนี่ยยังเธอตื้ออ๋อยังก็กรองสักสองรอบ
ใส่ กรองสองรอบ
และ ใส่น้ำตาลนิดนึงใส่เกลือนิดนึงและใส่ใบเตย
อ๋อ
ยี่ใบเตยแล้วก็ให้มันสะอาดแล้วค่อยใส่ต้ม
อ๋อแล้วก็มากรองใช่ไหม
กรองเสร็จแล้วค่อยต้ม
กรองเสร็จแล้วค่อยต้ม
กรองสองรอบเสร็จแล้วค่อยตั้งหม้อแล้วก็ต้ม ไม่ฝาดอร่อยนะ
อร่อย
อร่อย <laughs> นี่
<laughs> ไม่จัด
ไอ้นี่อร่อยมากดีเอาแต่หัวมันอร่อย
เอาแต่หัวมัน
ไม่ต้องเอา ครั้งรอบเดียวจบอร่อยเมื่อกี้เขาก็เอาคนละ50
นี่
บาท
อันนี้ให้ผมชิ้นหนึ่ง
ยาชิ้นหนึ่ง
นี่ชิ้นหนึ่ง
ให้นาเลยซาโม
นี่ ซัลโมเอ็นซัล
โม
อ๋อนี่
มาเงี้ยหมดไง
គេกินโมปรึ
โมปรือยังนะลายเธออันนี้ลายเธออันนู้น
<laughs>
เฮ้ยเลยเป
อันนี้ไปรับเขามาอีกแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้รับเข้ามา เนี่ยคอนเด็กกีวางคือเลยเธอส่ง
อันนี้ถุง10 บาทใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ก็10 บาทเป็น20 อ้าว
10 บาท
นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ใส่ถุงโน
ไม่เดี๋ยวนะวัยรุ่นใจร้อน
ไป <laughs> รุ่นใจร้อน อันนี้ทำเองอิ่มไหม
นั่นแหละ
เดี๋ยวไปตบพลุมือมา
ปลวกอ้อยติงจะเพอะเลยปลวกอ้อยแต่อ้อย่จุดปีมุนเต้าปลวกอ้อยแต่
นี เฮ้ยจะงั้น
นู่นไง จะไงเนี่ยเนาะ
โน่ มา
อร่อยเหาะเลย
อร่อย อร่อย ร่อย
อืม อร่อยอยู่แล้วอ่ะแม่จ็อดทำไง
เพราะ ว่าน้ำมะนาวโหของยายจ็อดอร่อย
อืม อร่อย
ชื่นใจ แถมด้วย
ยี่ทั้งแถมอีกแล้วนะโอ
เนี่ย
้
เบอร์หกมันอ๋อแช่ตู้เย็นกินวันหลังก็ได้
นั่นเห็นไหมล่ะ
นะ
อันนี้อร่อยอยู่แล้วใส่ชูรสหรือเปล่า
อร่อย ไม่ได้ใส่เกลือ
<laughs>
ตามเมล
ดาเมล
ตามเมล
โอ
ใส่เก้ลือนิดนึงอย่าให้มัน
นี่
ก็ต้องล้างให้ก็ไม่เชื่อเราเก่ง
อืม เตอเด เมนระบามวยดะตองปะเอมดะตอง มันปะเอมก็คือเมลนี่ไง
เมล
บาทเมลดะต้องระบาปะเอมดะต้องระบามันปะเอมก็ดะเมล
นุ่มไห นะน้อย น้อยดักเมล
ไม่เมลมันเท่าไหร่
เมลไฟเขาดอกบาท
<laughs>
ไอโอดีน
ไอโอดีน
อันนี้ขนุนและภาพยนตร์มาอีกแล้วค่ะ
โอเค ภาพยนตร์เหนียว
นี่
เออ
ขนุนและภาพยนตร์เจ็ดนุ่งใจโอ้ยจะ
เออ
พาเจ๊ เอาขนุนไหมขนุนอะไรคะขนุนและภาพยนตร์นะคะ
ไอ
ใจโอ้
อิสโรกิมเฮาขนุนนากีเฮาทุเรียนเด้อ
จะ ทุเรียน
เออ ทุเรียนแต่
เจ๊ลูกอ้อยไงน้องลูกอ้อยไงค่ะเจ๊เอาขนุนไหมขนุนอะไรจ๊ะขนุนและภาพยนตร์ที่ใจโอ้ยเอามุกมาจากไหน
อืม อืม อืม
นั่น
<laughs>
จะลวกจริงเจ๊
นี่คุณยายจ็อดขายทุกวันนะคุณผู้ชมมาก็มี
จ้า
FC มาถามอยู่นะจะไม่ถามถึงอยู่ นาโมกตนิงโรเรจอดเยจอดนี่คนดัง
ยายจอด
นี่มาอุดหนุนคุณยายได้แต่วันนี้ไม่มีข้าวหลาม
จ้า เมียนข้าวล่ามไม่นับพริงจุดลิออก
เอ อยังช่วงนี้จุดบั้งไฟไม่ได้นะ
จุดไม่ได้มองไฟ
เออ
คนข้างบ้านเข้ามาก็ถามหาว่า
อ่า
ไหนข้าวหลามไม่มีวันนี้สองคนมาถามข้าวหลาม
เออ
ข้าวหลามที่ไหนมีสูเขาก็จอดรถถามมาข้าวหลาม
เออ ช่วง นี้หยุดจุดบั้งไฟก่อน
หยุดก่อน หยุดก่อน
<laughs> นี่อ่ะ
มีแต่อย่างนี้เลยอร่อยนะ
นี่อร่อยอันนี้คือสะได้
อันนี้นะสาคู
สาคู
อันนี้สาวน้อยตกน้ำ
ไม่ทานโจ
บอกขนมจะเรียกตื้อ
เตะตื้อ อ๋อนมโบราณ
นี่ขนมจะเรียกตื้อ
เตะตื้อ
อะไรไม่รู้จ้ะนี่ครับค่ะนมจะเรียกตื้ออันนี้สาคูไส้หมู
อ๋อ ก็คือขนมตกน้ำ
สาวน้อยตกน้ำเรือน้อย
สาวน้อยตกน้ำนี่ สาวนั้น <laughs> คุณผู้ชมฝากด้วยกันแล้วกันนะแม่จ็อดเด้อนี่บาท
จ้าแม่จอดให้ยายมาทุกวันเลย
นั่นแหละเห็นก็อุดหนุนแกได้เนอะฝากด้วยฝากด้วยนี่
จ้า ฝากด้วยให้ขายดๆจ้า
จ้านี่ <laughs> อ๋อก็
ยังได้หมดไง
ทำไงใจเนาะก็โมปรึกทำหมด
ลายประตูประเสริฐ
นั่น
นะถือลายประตูประเสริฐด้วย
นี่ฝากด้วยฝากด้วยนี่
มัน เอาอันนี้ไปชิมไหมชิมใส่เกลือไหม
ไม่โอ้ยนี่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 เยอะแยะเลยนี่
ชิมใส่นะ เยอะแยะ
ครับผมฝากด้วยฮะ
จ้า